ใส่ปุ๋ยเคมีแบบไหนไม่ให้ใบไหม้เค็มปุ๋ย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ยังมีคำถามเข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรไหนใส่ยังไงนะครับ ซึ่งในแปลงผมนะครับ ผมได้จัดทำเป็นตารางการใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ ต้นทุเรียนในแปลงผมทุกต้นนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยตามรอบนี้เลยนะครับ ก็คือผมจะเน้นใส่ปุ๋ยตามช่วงใบนะ ซึ่งถ้าท่านเห็นนะครับ ปุ๋ยตัวหลักที่ผมใช้ก็จะเป็นอินทรีย์เคมี 633 ขี้ค้างคาวนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมีนะครับ ผมจะใช้อยู่ 2 สูตรนะครับ สลับกันใส่นะ แต่ตัวที่ใช้เยอะในแปลงผมก็จะเป็นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ ซึ่งในแปลงผมก็ใช้ 15 15 15 นะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ตามใกล้บ้านนะ ท่านจะใช้สูตรอื่นก็ตามถนัดนะครับ แต่ผมใช้สูตรนี้อยู่นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ หาซื้อได้ตามใกล้บ้านเลยนะครับ ซึ่งต้นทุเรียนในแปลงผมนะครับ เข้ามาชมใกล้ๆก่อนนะครับ มันไม่มีอาการเค็มปุ๋ยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ลักษณะง่ายๆ ก็คือให้ท่านสังเกตที่ปลายใบอย่างนี้นะครับ ปลายใบสุดๆ เห็นไหมครับ ของผมก็ยังเขียวดีอยู่นะครับ อันนี้เป็นใบเพสลาดชุดใหม่นะครับเอามาดูที่ใบเก่านะครับ ใบเก่าก็ไม่มีอาการเค็มปุ๋ยนะ เห็นไหมปลายใบก็ยังเขียวดีอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วันนี้นะครับว่าใส่ยังไงนะครับ ดูได้นะครับ อันนี้เป็นใบชุดที่3นะ2 4 6 ใบนะครับ ชุดนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ขนาดของใบก็ได้ตามที่ผมต้องการไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ ถ้าใบของเราเล็กนะครับ สะสมอาหารได้น้อย มันจะเกิดอาการนอกหนาวขึ้นได้นั่นเองนะครับ ผมก็เลยจะเน้นให้ใบผมเนี่ยใหญ่เข้าไว้นะครับ ซึ่งปุ๋ยเคมีนะครับที่จะช่วยขยายขนาดใบได้ดีเนี่ยก็จะเป็นสูตรเสมอนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ ท่านใดที่เจออาการใบเล็กอยู่นะครับ อยากได้ใบใหญ่นะครับ ท่านก็ทดลองทำตามผมดูนะครับ ผมจะใส่ทุก 15 วันหรือทุกวันหวยออกนั่นเองนะ จากการทดลองก็ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยทุก 15 วันนะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะครับ หากท่านต้องการที่จะใส่ปุ๋ยทุก 15 วันนะครับ หรือหากท่านต้องการจะใส่บ่อยกว่านั้นนะครับ ท่านต้องสังเกตอาการต้นทุเรียนของท่านให้เป็นด้วยนะครับ เพราะนะครับโดยส่วนมากนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับ มันจะมีผลกระทบ กับใบทุเรียนของเราได้นะครับ ก็คืออาการเค็มปุ๋ยนั่นเองนะ อาการปลายใบไหม้นะครับ อันนั้นคืออาการเค็มปุ๋ยนะครับ ซึ่งมันจะเห็นผลได้เร็วมากนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ก็คือกระบวนการดูดกินปุ๋ยของต้นทุเรียนนะครับ ตอนที่เราใส่วันนี้นะครับ มันจะใช้ระยะเวลาประมาณ 7-15 วันนะครับ ในการกินปุ๋ยนะ เพราะฉะนั้นนะครับจากประสบการณ์ผมนะครับ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ จะเห็นอาการทันทีนะครับ ถ้าท่านใส่ผิดวิธีนะครับ มันก็จะเกิดอาการเค็มปุ๋ยได้นะ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านให้ความสำคัญนะครับ ก็คือการปลูกทุเรียนของท่านเป็นแบบไหนนะครับ อย่างของผมนะครับ ผมปลูกทุเรียนแบบยกโคกหลังเต่านะครับ ก็คือมันจะลาดเอียงลงตลอดนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับปุ๋ย 633 ขี้ค้างคาวหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเราสามารถใส่ใต้ทรงพุ่มได้นะครับอันนี้เนี่ยจะมีผลกระทบกับใบทุเรียนของเราเนี่ยน้อยมากนะผมยังไม่เจอนะครับว่าใส่ปุ๋ย 633 แล้วเกิดอาการเค็มปุ๋ยนะครับนอกเสียจากว่าท่านใส่เยอะจริงๆนะซึ่งในแปลงผมแนะนำไปแล้วนะครับโรยบางๆใต้ทรงพุ่มห่างโคน1คืบนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับส่วนปุ๋ยเคมีนะครับนี่ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15นะครับก็ตามช่วงนะครับก็คือช่วงใบเพสลาดผมก็จะใส่สูตรเสมอนั่นเองนะเป้าหมายของการใส่ปุ๋ยสูตรเสมอในช่วงนี้นะครับก็คือต้องการให้เขานะครับ นำธาตุอาหารขึ้นไปสังเคราะห์แสงเนี่ยให้มันได้ครบถ้วนนะครับมันก็จะช่วยทำให้ใบของเราเนี่ยสะสมอาหารได้เร็วขึ้นนั่นเองนะก็คือถ้าเป็นทุเรียนเล็กนะครับในช่วงการสะสมอาหารเนี่ยจะใช้สูตรเสมอนะต่างกันนะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับการสะสมอาหารจะใช้ปุ๋ยกลางท้ายสูงนะครับอย่างเช่น8 24 24นั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับต้นทุเรียนของเราด้วยนะครับและนะครับเมื่อผมยกโคกหลังเต่านะครับการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับที่ผมแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอหรือสูตรตัวหน้าสูงก็ตามนะครับผมจะแนะนำให้ท่านใส่ปลายทรงพุ่มนะครับออกด้านนอกเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใส่ใต้ทรงพุ่มนะครับเพราะจากประสบการณ์ผมนะครับถ้าปุ๋ยเคมีของเราเนี่ยเข้าไปใต้ทรงพุ่มนะครับมักจะเกิดอาการใบไหม้เค็มปุ๋ยนั่นเองนะครับผมก็เลยแนะนำให้ใส่ปลายทรงพุ่มออกด้านนอกนะครับอันนี้คือกรณีที่ท่านยกโคกหลังเต่านะครับเพราะว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะครับผมจะแนะนำให้ท่านลดน้ำนะครับทับปุ๋ยทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะลดการสูญเสียของปุ๋ยนะครับก็คือถ้าเราไม่ลดน้ำบางครั้งมันอาจจะระเหยไปโดนแดดระเหยไปได้นั่นเองนะแต่ถ้าเราลดน้ำทับนะครับปุ๋ยของเรามันก็จะซึมลงดินนะครับถ้าเรายกโคกหลังเต่านะครับการซึมนะครับมันก็จะแพร่กระจายขึ้นไปด้านบนเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วมันจะลงล่างเยอะกว่านะเพราะฉะนั้นนะครับไอความเข้มข้นของปุ๋ยเคมีของเราเนี่ยมันจะเข้าไปใต้ทรงพุ่มเนี่ยได้น้อยนะต่างกันนะครับถ้าท่านปลูกแบบพื้นราบนะครับการแพร่กระจายของปุ๋ยเนี่ยมันจะไปได้เยอะกว่านะครับมันจะไปได้โดยรอบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับบางครั้งนะครับหากท่านปลูกแบบพื้นเรียบนะครับพื้นราบนะท่านต้องใส่ห่างกว่าผมออกไปอีกนะครับเพราะว่าปุ๋ยพวกนี้เวลาโดนน้ำแล้วมันจะแพร่กระจายออกไปได้เยอะนั่นเองนะมันก็จะทำให้ต้นของท่านเนี่ยเกิดอาการใบไหม้เค็มปุ๋ยได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวิธีการสังเกตนะครับว่าเราใส่ปุ๋ยมากไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยน้อยไปอาการมันเป็นยังไงนะครับหลักๆเลยก็คือให้ดูที่ปลายใบนี้ก่อนเลยนะครับถ้ามันมีอาการไหม้นะครับแสดงว่าปุ๋ยของเราเนี่ยเยอะไปหรือนะครับท่านอาจจะใส่ปุ๋ยใกล้ทรงพุ่มมากเกินไปนะครับครั้งหน้าก็ให้ท่านขยับออกไปอีกนะครับส่วนวิธีแก้ไขนะครับถ้าเจออาการปลายใบไหม้อย่างนี้ก็ให้ท่านเพิ่มปริมาณน้ำนะเพื่อเจือจางความเข้มข้นของปุ๋ยของเรานะครับมันก็จะได้หยุดลุกลามนะครับแต่ถ้าท่านไม่แก้ไขนะครับอาการเค็มปุ๋ยเนี่ยมันลุกลามได้เร็วมากนะครับอันนี้เนี่ยผมเจอมาแล้วนะครับจึงแนะนำท่านนะส่วนนะครับ ปริมาณการใส่นะครับ เราก็ต้องดูตามความเหมาะสมนะครับ อย่างของผมนะครับ ผมจะเน้นเลยว่าให้โรยบางๆปลายทรงพุ่มนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะฉะนั้นรัศมีต้นขนาดนี้นะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ประมาณ1กำมือครึ่งนะครับ ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ไม่เกิน2กำมือนะ แต่ถ้าเป็น 633 ขี้ค้างคาวนะครับไอตัวอินทรีย์เคมีเนี่ยต้นนี้ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ3กำมือนะครับ คือเราขยายตามขนาดทรงพุ่มมาเรื่อยนะครับ ส่วนวิธีการโรยปุ๋ยของผม ผมก็จะเริ่มจากหัวสปริงเกอร์นะ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับ จุดนะครับที่เราเริ่มนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่าเราหยุดตรงไหนนะครับ บางครั้งถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันจะทับกันและมันจะเยอะจนเกินไปนั่นเองนะ อันนี้1กำมือนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ผมขอโรยก่อนนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับโรยบางๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับของผมนะ1กำมือนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แสดงว่าต้นนี้ก็ใส่อยู่ที่ประมาณ2กำมือนะครับ เข้ามาดูเม็ดปุ๋ยใกล้ๆครับ ดูนะครับ เห็นไหมลักษณะเม็ดปุ๋ยของผมนะครับ คือกระจายตัวออกกันนะครับ ไม่กระจุกกันเป็นก้อนนะครับ ผมจะโรยนะครับ ตรงนี้เป็นปลายทรงพุ่มนะครับ ออกห่างจากปลายทรงพุ่มมารัศมีก็ประมาณ1ศอกประมาณนี้นะรัศมีนะครับโรยบางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำไมถึงโรยแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปข้างต้นนะครับ มันจะลดอาการเค็มปุ๋ยได้ดีนะครับ และอย่างที่2เลยข้อดีของเขาคือเขาจะช่วยล่อรากทุเรียนออกมานะครับ ถ้ารากทุเรียนของเราขยายได้ดีนะครับ การแตกยอดมันก็จะทำได้ดีตามไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับ แต่ท่านต้องไปทดลองดูนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ การปลูกที่ไม่เหมือนกันนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ สภาพดินต่างกันนะครับ ปริมาณมันก็ต้องต่างกันตามไปด้วยนะครับ ให้ท่านไปสังเกตต้นทุเรียนของท่านให้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นกรรมที่2นะครับ เช่นเดิมนะครับโรยบางๆนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะเราใส่ปุ๋ยบ่อยนะครับ ผมใส่ทุก15วันอยู่แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็พอเลยนะครับ อาจจะเหลือบ้างเล็กน้อยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็รัศมีประมาณ2เมตรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 กำมือนะครับ ก็เช่นเคยนะครับโรยบางๆ ปลายทรงพุ่มออกไปด้านนอกนะครับเริ่มจากหัวสปริงเกอร์ก็ประมาณนี้นะครับ นี่1กำมือนะครับ มันก็จะอยู่ที่ระยะประมาณสักแขนหนึ่งนะครับกว้างออกไปประมาณศอกหนึ่งนะครับ ยาวประมาณแขนหนึ่งนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับโรยไปด้วยนะครับ เป็นรัศมีวงกลมนะครับ
2กำมือนะครับ 3
ก็ประมาณ4กำมือนะครับโรยบางๆนะครับ น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับ มันจะช่วยลดอาการเค็มปุ๋ยลงได้เยอะเลยนะ ดูต้นทุเรียนผมนะครับ ยังไม่มีอาการเค็มปุ๋ยเลยนะครับ เพราะใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับ ท่านต้องไปสำรวจอาการต้นทุเรียนของท่านนะ แล้วก็จดจำไว้นะครับ รัศมีประมาณนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยแบบนี้นะครับ ขนาดเท่านี้นะครับ หากท่านสำรวจอาการเป็นนะครับ อาการแต่ละอย่างมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าท่านสำรวจเป็นนะครับ ท่านแก้ไขได้เร็วนะครับ ต้นทุเรียนของท่านก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ